ไม่อั้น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 อั้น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 ไม่อั้นแล้วไม่มีการอั้นเขารับประกันไม่อั้นอยู่แล้วกระชากไว้แบบเด็กแนวหุ่นเชมเจ้าขอบอกนะจ๊ะ วิเรียหุ่นไม่มีอั้นทันเนื้อนมไข่เท่านั้นรับรองไม่พร่อง อยากได้มาแล้วคบดูสินะ น้องขอรับรองว่าไม่อั้นไม่อั้น
ก็อยากรู้ว่าพูดจริงแค่ไหนที่น้องพูดไปว่าไม่อันไม่อัน พูดไป มีประกันที่บอกไม่อันนะกลัวน้องเปลี่ยนใจ
ไม่อั้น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 อั้นอั้นอั้น
โอ้ยเบา
ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นสายสะโพกโยกมันละถึงอกถึงใจ มาคบกับน้องนะ enjoy จะตายมาคบกันแม้สนุกแบบไม่อั้นไม่อั้นละไม่เคยจะอั้นนี่แหละมะพร้าวเนื้อตันละหวานมันข้างใน หากได้ลองแล้วพี่จะติดใจ
จริงเหรอ
ต้องคบกันไปให้ไม่อั้นไม่อั้น
ก็อยากรู้ว่าพูดจริงแค่ไหนที่เจ้าพูดไปว่าไม่อันไม่อัน พูดไปก็ไม่รับประกันที่บอกไม่อันนะกลัวเขาเปลี่ยนใจ จริงหรือเปล่าครับผมที่บอกว่าไม่อันน่ะ
พี่ออฟคะขอบอกว่าชัวร์ค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบอั้นไม่อัดอารมณ์เสียเข้าใจไหมคะ
ขอรถได้ป่ะ
เดี๋ยวให้แฟนคลับหนูซื้อให้โอเคป่ะพี่
ขอบ้านได้ไหม
จะเอามาแทนบ้านที่พี่โดนยกเขาด้วยเหรอคะ
ขอเงินหน่อยนะ
เดี๋ยวมอไซค์เขาจัดให้ประกันนั้นสำคัญ ให้ไม่อั้นทั้งหัวใจ เข้าใจไหมคะว่าประกันนั้นสำคัญ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงครับ แล้วต้องประกันที่นี่เท่านั้นด้วยนะฮะ
ไม่อั้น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 อั้นอั้นอั้นไม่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 อั้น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 
น้องผมร้องเพลงลูกทุ่งได้จ้าบมากครับ เก่งจริงๆฮะ
เอาอะไรอีกไหมคะ
โอ้โห นี่เล่นแรงเล่นแรงเนี่ยเล่นแรงลืมลืมไป เดี๋ยว ไม่เป็นไปตามที่นัดไว้เดี๋ยวขอรถได้เปล่า
ฮะ
ขอรถได้เปล่านี่โป่งบอกว่า
เดี๋ยวแฟนคลับซื้อให้
อ๋อ อย่างนั้นเลย
เออ
อ๋อเป็นข่าวอยู่เป็นข่าวอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ยินเหรอโหโด่งดังขึ้นหน้าหนึ่ง
จริงๆแล้วเป็นไงจริงๆแล้วตังใครตังหนู
ฮะ
ตังลูกโป่ง
ก็ ตังตัวเองสิพี่โอ้โห ก็ตังที่หนูไปเอามาจากบ้านพี่นั่นแหละ
เออ
ตัวตัวต้นเหตุละ
จุดใต้ตอมต่อ
เออ
อยู่ตรงนี้เอง
เออ
ไม่ใช่ลูกโป่งไม่ใช่หรอกเพราะว่าตำรวจเขาสืบมาแล้วครับเขาบอกว่าหลาย
ดอกไม้พี่อยู่ที่บ้านหนูทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ล้อเล่นแหละ
เขาบอกว่าคนที่ขโมยไปเป็นกระเทย
เอาแล้วไงความลับเปิดเผย
เพราะฉะนั้นไม่ใช่โป่งเด็ดขาดพี่มั่นใจในตัวน้องครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เอาแล้วไง นี่บอกว่ามั่นใจนะแต่คิดนะคิดยังไง
ครับโอเคครับ
ก็ขอบคุณพี่ออฟมากๆนะคะก็ขอเสียงปรบมือพี่ออฟด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
แหมรู้สึกวันนี้เราจะสมพงษ์กันมากเลยนะออกมาร้องกันหลาย